สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราจะมาเรียนรู้หน่วยขยับกายสบายชีวีกันนะคะเด็กๆ คำว่ากายก็คือร่างกายของเรานั่นเองค่ะ การออกกำลังกายนะคะ มีประโยชน์ต่างๆมากมายเลยค่ะ การเดิน การวิ่งก็เป็นการออกกำลังกายชนิดหนึ่งค่ะ ต่อไปเป็นประเภทของการออกกำลังกายนะคะ เช่น แอโรบิก กระโดดเชือก ว่ายน้ำ วิ่ง เต้น และปั่นจักรยานเป็นต้นค่ะ การปฏิบัติตนในการออกกำลังกายนะคะ หนึ่ง การเลือกออกกำลังกายที่เหมาะสมกับตนเองค่ะ การเลือกสิ่งที่เหมาะสมกับตนเอง หรือสิ่งที่ตนเองชอบนะคะ จะทำให้เด็กๆออกกำลังกายได้อย่างมีความสุขนะคะ และประสบความสำเร็จในการออกกำลังกายค่ะ สอง การแต่งกายให้เหมาะสมกับชนิดของการออกกำลังกายค่ะ เพื่อให้เกิดความทะมัดทะแมง และความกระฉับกระเฉงในการออกกำลังกายค่ะ สาม การดื่มน้ำในเวลาที่เรากระหายมากๆ เราไม่ควรดื่มให้หมดในครั้งเดียวนะคะ เพราะจะทำให้เด็กๆจุกท้องได้ค่ะ เราควรจิบทีละน้อยทีละน้อยนะคะ แล้วจิบบ่อยๆขึ้น จะช่วยให้เราหายกระหายน้ำได้ค่ะ ต่อไปเป็นประโยชน์ของการออกกำลังกายนะคะ หนึ่ง ช่วยให้สมองทำงานได้อย่างเต็มที่ค่ะ สอง ช่วยให้เรามีรูปร่างที่ดีขึ้นนะคะเด็กๆ สาม ช่วยให้รู้สึกสดชื่น อารมณ์ดีตลอดเวลาเลยนะคะ และสี่ ช่วยให้เราหลับสบายในตอนกลางคืนค่ะ การพักผ่อนของเด็กๆนะคะ ควรพักผ่อนอย่างน้อยวันละ สิบถึงสิบสาม ชั่วโมงนะคะ การพักผ่อนของเด็กๆนะคะ มีประโยชน์ต่างๆมากมายนะคะ อย่างเช่น หนึ่ง เสริมสร้างสมาธิและความจำของเด็กๆค่ะ สอง ช่วยให้อารมณ์ดี ร่าเริง แจ่มใส พร้อมเรียนรู้กับสิ่งรอบตัวค่ะ สาม ช่วยเพิ่มภูมิคุ้มกันในร่างกาย ทำให้ร่างกายแข็งแรง ปราศจากโรคภัยอีกด้วยนะคะ การบ้านวันนี้นะคะ ให้เด็กๆออกกำลังกายตามจินตนาการของตนเองจำนวนสามท่า บอกชื่อท่าแล้วส่งคลิปมาให้คุณครูในไลน์ห้องของเราด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ